ณช่วงเวลาของพวกเราและวันการสาดส่องแสงไปยังเลเจนดารี
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม ที่เราไปช่องเซรีสในอยู่กับ การรีวิวการ์ดแวนการ์ดนะครับผม และเราจะ มารีวิวครั้งนี้จะจะเป็นชุดของ วี ที วี ที ดี ศูนย์สี่ พาเด็กของ Shadow Paladin นั่นเองครับผมส่วนหน้ากองก็จะรักเองครับผมหลังกองก็จะเป็น วี ที ดี ศูนย์สี่ครับผมนะภาคสิบ ชุดที่สี่นี่ผมก็มี YouTube ครับผมนะเขียนการ์ด Channel แล้วก็มี Discord Community ครับผมนะมาใส่เข้าร่วมกันได้ มีรายละเอียดให้ตามข่าวสารต่างๆครับผมนะ แล้วมี คิว อาร์ Code ผมนะสแกนการ์ดดูรายชื่อการ์ดได้นี่ครับผมนะ แล้วก็เป็น clan Shadow Paladin ผมนะห้าสิบใบนั่นเองแล้วมาดูการ์ดสุ่มหลังกล่องเลยผมเนาะจะเป็นอะไร อ่าโอเคผมอ่ะเป็นของบัสด้าเองครับผมนะก็เป็น full art ไลท์กรอบเองครับผม ดูที่ไปแรกครับผมนะไปหน้ากล่อง ก็จะเป็น บัสดักเองครับผมนะเป็นเกรดสอง มีชีวพันธ์ครับผมนะก็มี skill auto ผมนะช่อง Vanguard rear guard ลงสนามผมนะ counter blast หนึ่ง คู่แข่งได้ไทยเลยเก่าตัวเองหนึ่งใบ แล้วก็คีสองของผมนะเป็นช่อง Vanguard หนึ่งครั้งหนึ่ง turn ถ้าคู่แข่งของคุณไม่มี rear guard ผมนะกินการ์ดบนของคุณหนึ่งใบแล้วก็ยีนี่รับได้บวกหนึ่งจนจบ turn ผมว่าเป็นเกรดสามผมนะ มีกิฟฟอร์สนะครับผมนะ The Dark Dictator กิล คอนนะผมนะช่อง Vanguard ใน turn คุณ วีบวกพลัง สองพัน ตามจำนวน rear guard ของคุณ แล้วก็คีสองเนาะเป็น active ช่อง Vanguard ผมนะหนึ่งครั้งหนึ่ง turn counter blast หนึ่ง ขอการ์ดเกรดสองหรือต่ำกว่าจากบนมือคุณไม่เกินหนึ่งใบลงช่อง rear guard และอยู่นั้นได้รับพลังบวก ห้าพัน จนจบ turn คู่แข่งได้ใคร rear guard ของตัวเองหนึ่งใบให้มาสองใบนะผมเอาจะเป็นการหมดขยี้ดามัน skill auto ช่อง rear guard มุนี้โจมตี Vanguard ถ้าจำนวน rear guard ของคุณมีมากกว่าของคู่แข่ง นี้ได้พลังบวก ห้าพัน จนการต่อสู้นั้น ก็ให้มาสี่ใบครับผมก็เป็นเกรดสองครับผมนะแม่มดแห่งไฮนะเกมเมอร์ คิว auto ช่อง rear guard ในครั้ง turn rear guard ของคุณลงสนาม คุณสามารถทำให้ unit นี้ได้พลังบวก ห้าพันจนจบ turn ได้ก็ให้มาสี่ใบครับผมเวลาเองครับผมนะ คิวหนึ่งหมื่นไม่มี skill ผมนะเป็นบัสเตอร์แอ็ก ให้มาสี่ใบแล้วก็จะมีบัตเตอร์ได้อีกใบนึงครับผมนะก็เป็น อ่าอีกอาร์ตนี่ครับผมนะ ฟอร์บัน skill ช่อง rear guard ผมนะ เป็น auto เมื่อนี้ boost ในการโจมตีที่ hit Vanguard ผมนะ counter blast หนึ่ง และ unit ใบอื่นของคุณสองใบพลังบวกห้าพันจบ turn ให้มาสี่ใบผม ผมมาเป็นมาสเตอร์เจวลิน skill ช่อง rear guard ผมนะ auto เมื่อลงสนาม ถ้าคุณมี rear guard เกรดหนึ่งต่ำกว่า ใบอื่นในสนามผมนะ สามารถ counter blast หนึ่งจั่วการ์ดหนึ่งใบพลังบวกสามพันจบ turn ก็ให้มาสี่ใบผม โอเคต่อไปก็เป็น perfect guard ผมนะ ให้มาสี่ใบ หมดสัพยา ให้เรียนรอส คิวช่อง active ช่อง rear guard soul blast หนึ่งและ unit นี้ และ unit ของคุณหนึ่งใบครับพลังบวกหนึ่งหมื่นจบ turn ให้มาสี่ใบ ก็เป็นฟูบาล ถูกไล่ทับจั่วการ์ดหนึ่งใบเอาผมนะเป็น critical trigger ผมนะ Dark Side ทำเบเตอร์ สี่ใบเป็น critical trigger Dead Feather Eagle สี่ใบ เป็น Draw Trigger How O สี่ใบ Heal Trigger Abyss Healer สี่ใบ แล้วก็จะให้เป็น Gift Force มาด้วยผมนะ ให้มาสี่ใบผมนะ แล้วก็มีลายหนึ่งเป็นลายของบัสดักเองครับผม นี่ก็เป็นใบโฆษณาผมนะนี่ผมอันนี้ก็เป็นการรีวิวการ์ดทั้งหมดในชุดของ วี ที วี ที ดี ศูนย์สี่ ผมนะทาเด็กของเทโร่พอดีนั่นเองครับผมนะ ใครชอบนี่ก็ฝากก็ไลค์แชร์ติดตามผมนะเพื่อเรื่องใจการทำคลิปของผมต่อไปด้วยนะครับผม ก็สำหรับการรีวิวการ์ดการในครั้งนี้ขอ จบลงเพียงเท่านี้นะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
強さをこの手宿すために。